สบายดีพี่น้อง ว่าจั่งใดน้อผู้จัดนี่น้อ
ก้อนๆแน่
ย่างนำไปยึดกับผู้จัดพี่น้อง
เนี่ยตรงนี้ได้ไหมพี่ พี่ยุทธเนี่ยเนี่ยเสาเสาที่สอง
ไม่เป็นไร เดี๋ยว ถามถามเฮียดู
ว่า ครับปอครับ ครับผม
นั่นหลังเวที
โอเค
ครับเวียดวางเหล็กขาเลย วางเหล็กขันเลย ครับ มีเด็กรบกวนเสียงมาไปฝั่งขายทำไมเพื่อให้เสียงมันชนทั้งของฝั่ง
ไม่เรื่องของเรื่องเขากลัวอ่า ทั้งสองฝั่งจะกระทบ ไม่ให้กระทบ ไม่มีกระทบ
ครับ แต่คือสิ่งที่ปอพูดเนี่ย เราก็พิจารณาตามที่ปอพูดเลยนะฮะ ถูกไหมเพราะว่าจุดที่ตั้งตรงนู้นเนี่ย ถ้าเราตั้งตรงข้างหลังเนี่ย
ครับ
และหันหน้าไปทางโรงงานนะครับปอ ซีซีบาร์ก็โดน
ซีบาร์
เพราะถูกไหม
ร้านร้านซีบาร์กับร้านอาหารสองฝั่งเขาไม่ยอม
อ๋อเอาตรงนี้หน่อย
ก็คือหันหันหลังเข้าทัชบาร์ แต่เป็นโอ้โหมันไกลห้องน้ำประมาณผมว่าน่าจะมีสามสี่ร้อยเมตรเลยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมคุยกับภาพรวมคือหลักการก็คือว่าเราจะไม่กระทบใคร ครับ ครับ ครับ
กุญแจห้องเบียร์อยู่ไหน
ครับ ได้เลยครับ ได้เลยครับ ถูกต้องฮะ เข้าใจฮะ ครับ ได้เลยครับเดี๋ยวผมไป
ช่องไหน
ยงยุทธลำเพลิน
คุยกับ
ยงยุทธ ลำเพลิน Official
Official
ฮะ
แต่เข้าใจ concept ของปอครับ
ของช่องของผมตอนนี้แสนกว่าคนติดตามมาเลย
โอ้โห แสนกว่าคนยินดี
ได้ครับ
แสน
ครับสวัสดีครับ
ด้วยครับยินดีด้วยครับยินดีนะครับ
ได้ครับ
ไลฟ์แต่ละ
กับใน
ครับ
ไลฟ์แต่ละเช้าแปดพันห้าพันคน
โอเคครับปอครับ
โอ้โหสุดยอด
วันนี้จะมาส่งเรากลับอีสาน เมื่อเช้านี้ห้าพันกว่า
โอ้สุดยอดมากยินดีกับช่องใหม่ด้วยครับ
คืออย่างนี้พี่
ครับ
ปรึกษานะ
ครับ
ปอ กังวลเรื่องร้องเรียน
อืม
กับร้านค้าที่ได้รับผลกระทบ สองเรื่องที่ปอกังวล ฉะนั้นตรงนี้เราก็มีสองข้อเปรียบเทียบ ระหว่างจุดนู้นกับจุดนี้ จุดไหนดีกว่า ที่จะไม่กระทบทั้งสองข้อนั้น
ตรงนี้มีร้านไหมไม่มี
คือ คือคือเรื่องของเรื่องอย่างนี้เฮีย
ครับ
อ่า ถ้าเรามาส่งเสียงมาทางนู้นเสียงจะกระแทกร้านนี้
ไม่ได้ยิน ร้านนี้ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินเลย
กำลัง ถ้าถ้าเราถ้าเราตั้งตรงที่เมื่อกี้เรายืนอยู่อะครับ
ครับสาดมาด้านนี้
แล้วเราสาดไปทางโรงโรงงาน
มันลอย มันลอยมาทางนี้
ตรงนี้กระทบไหม
กระทบ
แน่ๆอยู่แล้ว
เต็มเต็ม
เต็มเต็มแล้วทำไมปอบอกไม่กระทบก็ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจ แต่เขาไม่เห็นเนี่ยนะ
ไม่เห็นภาพ
เอาตรงที่เราเห็นนี่แหละสรุปก็คือส่งส่งงานปอที่ส่งก็ส่ง
ไม่เดี๋ยวก่อนผมถามพี่ยุทธก่อนในฐานะ
ตรงนี้ผมชอบที่สุดเพราะมันจะได้ชนตรงนี้แล้วหายไปกับ
ถ้าอยู่ตรงที่เดิมพี่ในมัน
หายไป
ครับ
พวกพี่มากประสบการณ์
โล่งครับ โล่ง
ถ้าอยู่ตรงที่เดิม
หนึ่งร้านตรงนั้นจะโดน
ที่ไม่ใช่แล้วหันไปทางนู้น
ครับร้านตรงนั้นจะโดน
ถามว่าร้านตรงนี้โดนไหม
โดน
โดนครับ
โดนแน่ๆโดนถูกไหมก็แสดงว่าปอไม่เห็น
มองไม่เห็นภาพ
ปอไม่เห็นภาพ ถูกไหมพี่ มันโดนอยู่แล้วทำไมจะไม่โดน
เต็มเต็มเลยครับลำโพงสาดมาแล้วตอนนั้นก็หลังเวทีเราก็ชนอีก ชนร้านเขา
ไอ้นู่นก็เละเลยค้าขายลำบากเลยใครจะไปนั่งกิน
คือเราทำตรงนี้ไม่ให้กระทบทั้งสองฝั่งอยู่แล้ว
ตรงนี้ผมว่าสวยสุดนะ
ถูกและรับว่าผมก็เห็นด้วย
เพียงแต่ว่าเราก็ต้องขยับไปหน่อยเอาอะไรให้เอานั่นมันมันเสียงคงไม่ซัด
ไม่เป็นไรเสียงมันไม่ถ้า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 ป้ากลัว
อาคารกันกัน แต่อาคารถ้าอาคารล้มพี่
ถ้าป้ากลัว
ฮะ
ถ้า ถ้าป้ากลัวว่าเสียงตัวนี้มันจะรอดเดี๋ยวผมเอารถหกล้อไปยืนกั้นอีกตรงตรง
ตรงช่อง
แนวนั้นอีกก็ได้ครับ
ตรงช่อง
ได้ครับโอเค
ใช่
เนาะ
ผมเอาหกล้อไปยืน
ก็คือ
เอาตามนี้
ซับเสียง
หน้าเวทีอยู่งี้ถูกไหมพี่
ครับ
โอเค
ครับได้ได้
ตกลง
เนี่ยก็พี่เขาเอาไม้กั้นไว้แล้ว
อ่านี่แหละแนวของเรา
โอเค
แล้วลำโพงอยู่ตรงไหนพี่
โอ
ลำโพงอยู่ตรงตรงตรงโซนนี้กับโซนหน้ารถ
นี่
ห้อง
ลำโพงก็อยู่
ปีข้าง
ห้อง
ตรงนี้ไม่เหรออยู่ตรงอยู่ตรงรถพี่ส่งเนาะ
ครับ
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 เนี่ยผมว่าตรงนี้กำลังดีถ้าลำโพงอยู่อย่างนี้ถูกไหม
ครับ
ถูกไหม ถูกป่ะ
ครับ
ก็อัดลงมาหน่อย
ครับ
แล้วก็บีบแม่งสองข้าง
ครับ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมุมนั้นถ้ามันเปิดเดี๋ยวผมเอารถไปจอดขวางสัก
อ่า
คันสองคันก็ได้
ดีไหมพี่พี่ยุทธเนาะ
ได้ได้
อยู่นั่นเนี่ยเละแน่
ได้ได้กระเทือนทั้งหมด
แล้วนี้ตรงนี้ก็มีหมู่บ้านเยอะเลยนะเนี่ยไม่ได้ว่าไม่มีนะ
โอเคสรุปพี่ส่งส่งงาน
ฮะ
ป้าก็ไม่ส่งงานท่านปอไป ว่าเอาตรงนี้
โอเค
มันอยู่กับพี่ส่งเราตอนนี้สวัสดีครับ
เอาตรงนี้แหละ
ไม่แต่ผมเข้าใจว่าแกก็กลัวแต่ว่าแกไม่เห็นภาพไง
อ่าขอบคุณครับเข้าร่มมาเข้าร่มสรุปแล้วตรงนี้นะโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีสวัสดี ตามนี้นะพี่ยุทธ
ครับผมได้ได้ได้ครับ ครับพอ โอเคสรุปครับสรุป ก็คือ
สรุปฮ้อน
เอาที่ตรงนี้ความเป็นห่วงก็คือ เป็นห่วงว่าเสียงมันจะไปกระทบคนรอบด้าน ดีที่บ่ทันลงเหล็กไหล เรียกเจ้าเท่าไหร่เอาหมื่นคนเนาะ ร้านนี้เอาหมื่นคน ได้
เป็นหมู่กันมาส่งท้ายเนาะ
แม่นเพิ่นมามือมือนี้มือนี้ไล่มานำทางพี่น้องเพิ่นบอกว่า เฉพาะในไร่น่ะห้าพันกว่าขันมาหมดทุกคนก็
อันนั้นเฉพาะไล่ป่าเนี่ย
<laughs> เออ ไล่ผู้อื่นอีกแล้วว่าติ
ครับโอ้ยเกี่ยวกับลงไง
ตุ้มหมอ
ไอ้คนขึ้นขึ้นตอนแล้ว
อ้าวใครเติมเดินหน้า
อันนั้นเอาไว้นั่นได้ไอ้ว่าเขา
กินเสีย
กระเทิบกระเทิบเดินหน้าอีก หน่อยหนึ่งพี่น้อง เทิบเดินหน้าอีกหน่อยหนึ่ง ไปว่าแล้วก็สิไปกินข้าวเช้าซะก่อนได้เวลาเวลาแล้ว เที่ยงบ่ายแล้ว ไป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 เราไป อุ้ยแดดร้อนครับ กว่าสิสรุปได้พี่น้องครับสรุปไปแต่แต่ทุกคนก็สรุปในทางที่ดี แม่นปะ สรุปในทางที่ดีก็คืออยากจะ ทำให้ดีที่สุดบ่ได้กระทบกระเทือนกับ กับร้านค้าร้านขายที่เขาทำมาหากิน
จอด
เออบ่อยากให้ ลองเรียนบ่อยากให้ลำบาก
บ่อยากให้เลิกไป
แม่น เพราะฉะนั้นเอาสิ่งที่ ทุกคน happy มีความสุข อ้าวแห้งลงแล้วบ่ได้แห้งลงแล้วบ่ได้เอา
เอาเลยเอาเลย
นี่เอาขอสินี่พองี้แหลม
เบิ่งใน
พอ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 
เบิ่งในโทรศัพท์มาหั่นไหม
พอจักบาทได้พอ นี่แหละนี่นี่บ่ต้อง
มันคือท่านควันแต่ว่าเหรอ
คือลูกถือจังหวะเถอะวะที
บ่เบิ่งอยู่โทรศัพท์มาหั่น น้ำลายออกว่าซั่น
ยาวพอแล้วพอแล้วพอแล้วเราบ่เอาตอนหน่อยดิเราเราว่าค่าแขว ฟังแต่เสียงหลุดขันระวางเสียงตาย นี่ นี่เป็นไงพอ ขันมีบักวาบจะหน่อยนี่มึงเอ้ยบัดที
เออ
แล่นขวมทงนั่นดี
บักภาพบักว่า
นะ
ขนาดเดินก็ได้มามันฮ้อนแดดตากก็ได้
จางเว้ย
จางปะนะ
บอกว่าพ่อแหลมมักเข้ม
อืมจักหน่อยได้บ้าง
นี่สรุปเวทีตั้งอะไร
กระเถิบไปนิดนึงตรงตรงเก่าจะกระเถิบไปอีก ไม่ไม่กระเถิบไปข้างหน้า
เดินขึ้นมาข้างหน้า
ครับครับนั่นเล็กเล็กหลังเวทีตรงเพียดวางอยู่นะกระทับกระเถิบไปอีกคันหนึ่งคันรถหนึ่ง
น้ำปลาน้ำปลาหน่อยหนึ่ง
กระเถิบไปอีกคันรถหนึ่ง
โอ้
เดี๋ยวได้ยินเสียงสวรรค์ไป
สรุปเป็นที่เรียบร้อยเอาคลิปนี้ไว้สำนีสักวันครับพอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่ซ้ำบายดีพี่น้อง